ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ
ส
กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ ในรายการรวมใจเป็นหนึ่ง ออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ ทางสถานีวิทยุศึกษากระจายเสียงด้วยความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ นอกจากนั้นแล้วนะคะ คุณผู้ฟังยังสามารถรับฟังได้ทาง Facebook Fanpage วิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง ทางแอปพลิเคชันฟังเพลินของอสมท โดยเลือกรับฟังที่วิทยุศึกษา หรือจะเป็นทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม เค ยู Band ที่ช่อง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง ค่ะ และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการได้พร้อมกับที่กำลังออกอากาศนี้เลยนะคะ และยังค้นหารายการเพื่อรับฟังย้อนหลังได้อีกถึง หก เดือนค่ะ รายการรวมใจเป็นหนึ่งผลิตรายการโดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุศึกษา และมูลนิธิการดำรงชีวิตอิสระคนพิการค่ะ สนับสนุนรายการโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ วันนี้ดิฉันมานิดา โศภิษฐพงศ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในช่วงของแขกรับเชิญ เราจะได้พบกับคุณสุนทรอิ่มวัฒนา นายกสมาคมเสริมสร้างชีวิต หรือว่า Living Association ค่ะ และฟังเพลงเพราะๆจากเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการนะคะ
ร้อยหัวใจ รวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มี โอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกา
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการพูดคุยกับแขกรับเชิญค่ะ
ส
อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ รายการรวมใจเป็นหนึ่งของเราได้รับเกียรติจากคุณสุนทรอิ่มวัฒนานะคะ นายกสมาคมเสริมสร้างชีวิตหรือว่า Living ค่ะ ซึ่งท่านจะมาพูดคุยในเรื่องราวการทำงานขององค์กรให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณสุนทรก็ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ขอต้อนรับและสวัสดีคุณสุนทรค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ดำเนินรายการและผู้ฟังทุกท่านครับ ผมชื่อสุนทรนะครับ นามสกุลอิ่มวัฒนา
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ได้รับตำแหน่งเป็นนายกสมาคม
ค่ะ
เสริมสร้างชีวิตนะครับ หรือเรียกว่า Living นะครับ
ค่ะ
Association นะเป็นสมาสมาคม
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ผมเป็นข้าราชการบำนาญ
ค่ะ
นะครับ ก็อายุเยอะละ หกสิบเจ็ด
อือฮึ
นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ พักผ่อนแล้วก็มาช่วยงานที่
ค่ะ
Living
อือฮึ
นะครับ ครับผม
ค่ะ ในส่วนของคุณสุนทรก็อย่างที่คุณสุนทรได้แนะนำไปแล้วนะคะ ทีนี้ตัวสมาคมเองค่ะ ตัว Living Association เนี่ยค่ะ มีความเป็นมาหรือว่ามีเรื่องราวที่ความเป็นตัวเขายังไงบ้างคะ
อ๋อ นี้ผมจะเท้าความย้อนย้อนกลับไปในอดีตสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดที่เริ่มต้นของ เอ่อ เราเอาเรียกย่อๆกันว่าเป็น Living แล้วกันนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะ
อือฮึ ค่ะค่ะ
Living นะครับ เอ่อ มันก่อเกิดกำเนิดขึ้นมาย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประมาณนั้นนะครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นี่ก็มีกลุ่มบุคคลชุดหนึ่งนะ ประมาณสัก สามถึงสี่ คนนะครับ
อือฮึ
ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ที่เป็นแม่ของ เอ่อ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นโรคทางด้านจิตเวชนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งก็ดูแลรักษา เอ่อ ลูกชายมาตลอดต่อเนื่องนะโดย
ค่ะ
โดยเข้ารับการรักษากับ เอ่อ ทางหมอเฉพาะทาง
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ท่านอื่นๆก็มีทางคุณหมอ ซึ่ง เอ่อ เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วให้การรักษากับผู้ป่วยทางด้านโรคจิตเวช
ค่ะ
เป็นคนที่สอง แล้วก็ เอ่อ มีท่านอื่นอีก หนึ่งถึงสอง ท่านก็ เอ่อ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงกับโรคจิตเวช คือ
อือฮึ
พูดง่ายๆว่าเป็น เป็นผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เอ่อ พอปี ห้าแปด เนี่ย คุณ เอ่อ ที่เป็นคุณแม่ของน้องที่ เอ่อ ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ย ก็รักษาต่อเนื่องมา ก็หมายความว่าโรคนี้มันก็ยังไม่ได้หายขาดไปเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
โดยการรักษากับคุณหมอนี่ก็ได้ยามาทานเป็นประจำ
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านนี้ก็มีแนวคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้ากินแต่ยาอย่างเดียวเนี่ยมันการฟื้นฟูอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้
อือฮึ
ดีขึ้นอะไรต่างๆท่านก็เลยศึกษาหาความรู้ทั้งทั้งต่างประเทศเอ่ยทั้งในประเทศเอ่ยว่าแนวทางในการรักษาเกี่ยวกับโรคทางจิตเวชเนี่ยมันมีแนวแนวแนวไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็ไปดูงานในต่างประเทศก็เห็นว่ามันมีหน่วยงานองค์กรที่นอกเหนือจากโรงพยาบาลที่หรือคุณหมอที่มามาดูแลรักษาเรื่องการจ่ายยาเพื่อรักษาโรคดังกล่าว
ค่ะ
ก็มีหน่วยงานที่ให้การฟื้นฟูในเรื่องของการกิจกรรมต่างๆมีศิลปะบำบัดมีอะไรต่างๆมันก็เลยเป็นไอเดียแล้วพอดีว่าบังเอิญในในกลุ่มนี้
อือฮึ
สามสี่ ท่านก็ยังคลุกคลีอยู่ใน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 เรื่องโรคนี้ก็เลยคุยกันชวนกันมาทำกิจกรรมแล้วก็อยากจะช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางด้านโรคจิตเวชนี้
ค่ะ
ก็เลยเสียสละแรงกายแล้วก็กำลังทรัพย์นะครับ
อือฮึ
คุณแม่ท่านนี้ที่ลูกมีอาการเจ็บป่วยเนี่ย
ค่ะ
ยังเสียสละตึกนะครับ
อืม
ที่อาคารเจ็ดชั้น
ทรัพย์สิน ค่ะ ค่ะ
ให้มาเป็นที่สถานที่ตั้ง
อืม
ของของ Living ด้วยเพราะว่าท่านก็มีจิตใจอันแรงกล้าเนี่ยที่ว่าจะช่วยเหลือสังคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้นแล้วก็
ค่ะ
Living นี้ได้รับการจดทะเบียนนะเราต้องจดทะเบียนให้ถูกต้อง
อือฮึ
ในปีประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
อืมค่ะ
ครับก็ได้ได้ก่อกำเนิดขึ้นมา
ค่ะ
นะครับตอนนี้ถ้าเรามองภาพนะครับ Living นี่มันมีส่วนประกอบอีก สองสาม ส่วน
ค่ะ
ที่เป็นโครงสร้างนะครับเมื่อเรามี
ค่ะ
Living เราก็ก่อกำเนิดเป็น
อือฮึ
นะครับสมาคมเสริมสร้างชีวิตอันนี้ละที่เกิดขึ้นมาแล้วคือ
ค่ะ ค่ะ
Living Association นะครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับแล้วก็มีอีกอีกหน่วยหน่วยหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นบริษัทนะ
ค่ะ
Living วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด
ค่ะ เป็น Living Social Enterprise อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับ
อือฮึ
แล้วอีกการหนึ่งก็จะเป็น
ค่ะ
Living Disability Service Center นะครับเป็นศูนย์บริการคนพิการครับ
อือฮึ ถ้าอย่างนั้นจะรบกวนคุณสุนทรช่วยอธิบายเพิ่มเติมในรายละเอียดของแต่ละส่วนเพื่อ
อ๋อ
ให้คุณผู้ฟังได้แบบว่าเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นค่ะ เชิญค่ะ
อ่าได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับคือถ้าถ้ามองในในในส่วนแรกที่เป็นสมาคมนะครับเสริมสร้างชีวิต
อือฮึ ค่ะ
สมาคมที่เราจดทะเบียนเราในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีกรรมการดำเนินงานทุกๆส่วนเรามีปรัชญาเราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีคุณค่า
ค่ะ อือฮึ
สามารถเติบโตและก็สร้างสรรค์ชีวิตและชุมชนร่วมกันถึงแม้ว่าจะมีโรคจิตเวชนะ
ค่ะ
มาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการใดๆที่เราทำนี้เราทำเพื่อการฟื้นฟูให้เขากลับมามีชีวิตที่ดี
อือฮึ
ฟื้นฟูสมรรถนะฟื้นฟูสุขภาวะอะไรต่างๆให้กลับมาอยู่ในสังคมได้
ค่ะ
มีทำเป็นพันธกิจต่างๆและเรื่องเกี่ยวกับการคือเรื่องแบบนี้มันจะต้องเป็นลักษณะของแบบ formal สักนิดหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนของเราว่าเราดำเนินการไหนอย่างไรเพื่ออะไร
ค่ะ อืม
ทางสมาคมก็มีคอนแทคกับทั้งในต่างประเทศด้วยในประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเงินทุนต่างๆเนี่ยเราเราเราก็ค่อนข้างจะลำบาก
อือฮึ
ต้องเขียนโครงการต่างๆแล้วก็
ค่ะ
เพื่อเสนอโครงการเพื่อจะได้รับทุนมาในการใช้จ่ายในการพัฒนาแล้วก็ในการที่จะฟื้นฟูบุคคลที่เป้าหมายของเราคือผู้ป่วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ของสมาคมพอชัดเจนเลยนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของบริษัท Living วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด
อือฮึ
อันนี้ตั้งขึ้นมาก็เพื่อเพื่อที่จะรองรับหรือว่าเพื่อที่จะนำสิ่งต่างๆที่ที่เกิดขึ้นนะฮะจากผลผลิต
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
หรือว่าสิ่งที่เอ่อเกิดจากความตั้งใจของผู้ที่อยู่ในโครงการนะครับ
ค่ะ
เอามาเพื่อจำหน่าย
อือฮึ
ให้เกิดรายได้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการส่งเสริมในการทุกๆช่องทางสำหรับผลผลิต
อือฮึ
ที่เกิดออกมานะครับเพื่อให้เกิดรายได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางผู้ที่มีผลผลิตออกมาก็จะมีความภาคภูมิใจนะครับ
อืมค่ะ
ในในผลงานแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่จะอยู่ในในชิ้นงานนั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอีกการหนึ่งส่วนสุดท้ายนี่ก็เป็น
อะฮะ
ศูนย์บริการคนพิการ
ค่ะ
Living อันนี้ก็เป็นเป็นหน่วยเล็กๆที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำกิจกรรมนะครับต่างๆเป็นศูนย์แต่ว่าปัจจุบันนี้เราจะเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
Living Disability College คือเป็นการให้ให้ความรู้
อือฮึ
นะครับเช่นเรื่องการให้ความรู้ทางด้านการเกษตรนะครับแล้วก็มีโครงการอบรมเป็นวิชาวิชาไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่ให้ความรู้ให้เขาได้สามารถที่จะเข้าใจเข้าถึงแล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อเป็นเป็นอาชีพสร้างเป็นรายได้ได้นะครับ
อืม เป็นลักษณะของวิชาชีพ งี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นวิชาชีพนะครับ
อือฮึ ค่ะ
จะเดินเข้ามารับบริการเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็เข้ามาเรียนรู้เราก็จะมีการให้ความรู้เป็นเป็นเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะไปแล้วก็ก็จะมีการสื่อสารทางทางสาธารณะประกาศไปให้ให้ทราบทั่วทั่วนะครับ
ในส่วนของศูนย์บริการคนพิการเนี่ยค่ะ เฉพาะเจาะจงประเภทของความพิการด้วยไหมคะ
อ๋อใช่คือคืออย่างนี้เราเราเป็น mental health นะครับคือทางด้านจิต
อะฮะ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พิการทางด้านร่างกายนะครับซึ่งศูนย์บริการอันนี้เนี่ยเราตอนนี้เราได้ประสานงานกับทางสปสชนะครับเพื่อจะเป็นหน่วยที่รับการส่งผ่าน
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
จากทางภาครัฐนะครับหรือทางจากรัฐทางโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเพื่อที่จะฟื้นฟูด้วยนะครับให้ทำให้เกิดการ
อืม
ดึงเอาศักยภาพเขาออกมาในประมาณนั้นนะครับให้เขาได้มีตัวตนอยู่ในสังคมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
จะมีกิจกรรมอะไรประมาณไหนพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะในส่วนของศูนย์บริการนะคะ
ตอนนี้เป็นเป็นแบบ college การให้ความรู้แต่ว่าในอนาคตเอ่ออันไม่ไกลนี้ก็คาดว่าน่าจะมีการเอ่อพัฒนาเป็นในระดับของลักษณะของการ service ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นลักษณะของการให้ความรู้ความเข้าใจใน
ค่ะ
เนื้อหาต่างๆด้านสิทธิอะไรต่างๆด้วยนะอันนี้เราจะสอดแทรกเข้าไปนะครับสำหรับคนพิการครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ยังไม่ถึงขนาดมีกิจกรรมที่ฝึกอาชีพโดยตรงใช่ไหมคะ
มีมีมีครับเอ่อในในในช่วงสองปีแต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องเขียนโครงการแต่มันเป็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ของ เอส อี นึกออกไหมครับ
อะฮะค่ะ
ต้องหาทุนจากจากเอ่อบริษัทเอกชน
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอ่อเราทำโครงการเสนอขึ้นไปเขาเห็นชอบเห็นดีเห็นงามแล้วก็ก็อุดหนุนปัจจัยมาในในเรื่องงบประมาณแล้วทำโครงการขึ้นมาแล้วประกาศรับคนพิการเอ่อเฉพาะทางมาแล้วก็ให้เข้าสู่
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
การฝึกปฏิบัติอย่างเช่นเมื่อปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็มีโครงการเกษตรนะเกษตรอินทรีย์นะในเมือง
อือฮึ ค่ะค่ะ
นะครับก็มีการปลูกผักแล้วก็เลี้ยงไส้เดือนนะครับแล้วก็ตัดผลผลิตจำหน่ายได้ด้วยแล้วก็เข้าโครงการ
อือฮึ
เอสซี
ค่ะ
ไปนะครับ
อืมค่ะ
นะแล้วก็ในปีในปีนี้ซึ่งยังไม่ไม่ไม่ยังไม่หมดก็กำลังทำดำเนินการเอ่อเรื่องเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มและของว่าง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวโครงการแต่ละโครงการก็แต่ละปีมันก็แตกต่างกันไปครับ
ค่ะกลับมาที่ตัวของสมาคมค่ะ
ครับ
ตอนนี้ภารกิจหลักของสมาคมมีการขับเคลื่อนอะไรบ้างคะ
ของสมาคมนี่เราขับเคลื่อนในในในฐานะที่เอ่อเราเป็นองค์กรหลักที่จะ
ค่ะ อือฮึ
เอ่อเวลาเราออกไปเอ่อภายนอก
ค่ะ
นะเราจะออกไปในนามของสมาคมนะครับ
อืม
ทางสมาคมนี่เรามีจุดมุ่งหมายที่แรงกล้าหรือว่าเพื่อเพื่อแก้ปัญหาด้านจิตเวชของสังคมไทยนะครับ
ค่ะ
เราเรามีฝ่ายวิชาการ
ค่ะ
นะครับเราเราเรามีฝ่ายส่วนงานต่างๆเพื่อที่จะดำเนินการต่างๆเพื่อแก้ปัญหาด้านจิตเวชของผู้เจ็บป่วย
อือฮึค่ะตอนนี้ไม่ทราบว่าสมาชิกเยอะไหมคะของสมาคมอะค่ะ
นะครับ ครับ อ๋อ
ค่ะ
สมาชิกเอ่อเราเราเราที่เราจดทะเบียนไว้ตั้งแต่ปีปีห้าเก้า
ค่ะ อือฮึ
นะเป็นเอ่อรวมแล้วนะร้อยสามสิบกว่าท่านนะเป็นสมาชิกถาวรตลอดชีพ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
โดยเสียค่าแรกเข้าเอ่อจำนวนห้าร้อยบาทนะครับก็ไม่ได้แพงเลยนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าให้เขามีส่วนร่วมนะและเงินจำนวนนี้ก็เอามาเพื่อบริหารสมาคมนะครับซึ่งเป็นเงินไม่ไม่มากแต่เพียงแต่ว่าให้เขามีส่วนร่วมปัจจุบันนี้ก็ยังได้มาสอบถามหรือมาใช้บริการเพราะเรามีหน่วยงานทั้ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เอส อี และมีหน่วยทั้งของการศูนย์บริการด้วย
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ ทราบว่ามีเครือข่ายความร่วมมือจากหลายภาคส่วนด้วยใช่ไหมคะ
อ่าที่ที่เกิดมาตั้งแต่ตอนแรกครับคือเรามีทั้ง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 ภายในประเทศและทางต่างประเทศด้วย
อะฮะ ค่ะ
เครือข่ายความร่วมมือเรามีมีทั้งของทางภาค ภาคชุมชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาคเอกชนภาครัฐบาล
ค่ะ
อย่างเช่นภาคทางภาครัฐบาลนะครับอย่างสปสชนะครับ
ค่ะ
หรือพกนะครับคือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
อือฮึ
นะอย่างสปสชก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกรมสุขภาพจิตนะครับตอนนี้เรากำลังทำโครงการอย่างที่เล่าให้ทราบว่า
ค่ะ
อย่างศูนย์บริการเพื่อให้เข้าสู่ในระบบที่ที่ชัดเจนแล้วก็ที่
อือฮึ
สามารถที่จะลิงก์กับทางสปสชในการส่งผ่านความร่วมมือทางด้านผู้เจ็บป่วยเข้ามาใช้บริการ
ค่ะ อือฮึ อืม
ของเรานะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นหน่วยบริการของสปสชด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
หน่วยบริการร่วมเนาะ ค่ะค่ะ
ใช่ อย่างอย่างของของต่างประเทศนี่ก็
ค่ะ
ของอะไรเอ่อ ที ซี ไอ นะซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นู่นนะฮะที่สวิตเซอร์แลนด์นะแต่ว่าก็ก็มีหน่วยย่อยมาอยู่แถวทางอินเดียทางทางเนปาลทางนั้นนะฮะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
Transforming Community Inclusion นะครับก็เกี่ยวกับทางด้าน
ค่ะ
Mental Health นะเกี่ยวกับทางด้านจิตสุขภาพจิต
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มีการประชุมแล้วก็มีการปรึกษาหารือกันอยู่เป็นระยะระยะครับ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของต่างประเทศเขาสนับสนุนอะไรให้เราบ้างคะ
สมาคมการบริหารเนี่ยเราเราเราได้เงิน งบประมาณจากทาง
อือฮึ
ทางทางรัฐบาลไทย
ค่ะ
เป็นจำนวนไม่ไม่มากหรือว่าอาจจะแทบจะไม่ค่อยได้เลยเพราะฉะนั้น
อะฮะ ค่ะ
เราถึงเขียนโครงการต่างๆซึ่งคิดเป็นประโยชน์กับผู้เจ็บป่วยนะครับส่งต่อผ่านไปทางต่างประเทศแล้วก็ก็จะจะให้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
งบประมาณตามตามที่เราเขียน proposal ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นแหล่งทุนจากต่างประเทศ
อ่าใช่ใช่ครับคือคือแหล่งทุนเนี่ยมันมามามาอยู่สองสามทางด้วยกันนะครับ
อืม ค่ะ อะฮะ
จากภาครัฐ
ค่ะ
แล้วจากการบริจาคนะครับจากการบริจาคและจากการเขียนโครงการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่ง เราต้องมีความพยายามอย่างสูง
<chuckles>
<laughs> ที่จะได้ปัจจัยเหล่านี้มานะครับ
เข้าใจค่ะ <chuckles> ค่ะ
ครับครับ
ต้องพยายามหลาย ๆ หนทางเนาะ <chuckles>
ใช่ครับเพราะว่าเรามีจิตมุ่งมั่นจริงๆว่าอยากจะให้ผู้เจ็บป่วยเนี่ยเขาเขาฟื้นคืนสุขภาวะขึ้นมาให้เขาอยู่ในในสังคม
การ ค่ะ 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 อือฮึ
ได้อย่างอย่างภาคภูมินะอย่างภาคภูมินะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของทางองค์กรนะคะ ก็คือทางสมาคมเสริมสร้างชีวิตหรือว่า
ใช่ครับ
Living
ครับ
Association ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณสุนทรค่ะ
อ๋อเหรอจบแล้วเหรอ <chuckles> ครับ ๆ
<laughs> ค่ะ คุณสุนทรมีเพิ่มเติมอะไรก่อนที่เราจะมาฝากทิ้งท้ายกันไหมคะ
คือทุกวันนี้เนี่ยความเข้าใจ
อือฮึ
หรือ หรือความ เอ่อ นึกคิดต่างๆของประชากรใน ในบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่อ การเสพสื่อด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
คือจะเป็นภาพลบสำหรับ เอ่อ ผู้เจ็บป่วยทางด้านโรคจิตเวชนี้
อืม
นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารให้
ค่ะ
ให้ ให้ทุกคนได้เข้าใจว่า เอ่อ มนุษย์ทุกคนควรจะได้รับการตอบสนองแบบเท่าเทียมนะครับ
ค่ะ
แล้วเขามีความสามารถที่จะพัฒนาตัวเขาเองขึ้นมา ถึงแม้ว่าเขามีภาวะเจ็บป่วยอาจจะด้วยเหตุธรรมชาติด้วย เอ่อ จีเนติกอะไรของเขา
อือฮึ
มัน มันเลิกเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจแล้วก็ต้องส่งเสริมกันนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่งเสริมกันให้ ให้ ให้ ให้เขารับทราบใน ในหนทางที่เป็นบวกบ้างนะครับ
ค่ะ
คนบุคคลเหล่านี้นี่เป็นคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเราก็จะมีการฟื้นฟูให้โอกาสส่งเสริมกันนะ และเขาจะได้พัฒนาขึ้นมา ให้เขาอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีของ ของความเป็นมนุษย์นะครับ นะ มีคุณค่านะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เครื่องมือที่ทางสมาคมเสริมสร้างชีวิตใช้ในการฟื้นฟูศักยภาพของคนกลุ่มนี้ หรือว่าคนพิการทางจิตเวชเนี่ยค่ะ
ใช่
มีอะไรที่เป็นแบบประเด็นหลักๆบ้างคะ
อ๋อ เรา เรามีหลายเครื่องมือนะครับคือเครื่องมือต่างๆเนี่ย
อือฮึ
มัน มันก็ต้องใช้ให้เหมาะสม
อือฮึ
ที่เราต้องพิจารณาแต่ละคนว่าจะใช้เกณฑ์ไหน
ค่ะ
อย่างเช่น เอ่อ เรามี เอ่อ การบำบัดโดยการใช้ ใช้เสียงเพลง
อืม
บำบัดด้วยการใช้ เอ่อ การใช้มือนะ โดยการปั้นนู่นนี่นั่นการระบายสี
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
นะครับ มีองค์ประกอบหลายๆส่วนที่จะ
ค่ะ
เอ่อ ให้เขาได้ฝึกปฏิบัติแล้วก็จะได้ผ่อนคลาย
อือฮึ
เอ่อ เรื่องทางจิตเนี่ยมันเข้าใจค่อนข้างจะยาก มันไม่เหมือนทางร่างกาย นึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
การร่างกายเนี่ยมันเจ็บปวดตรงไหนเห็นมันก็เห็นแผล
อือฮึ
เห็นนู่นนี่นั่น มันก็จะ
ค่ะ
จะ จะรักษาได้
อืม
ได้ง่าย แต่ทางด้าน ด้านจิตใจนะครับ
ค่ะ
มัน มันลงลึกเข้าไปข้างในเนี่ย
อือฮึ
เราต้องค้นคว้าค้นหา แล้วก็รักษาหรือ เอ่อ ให้เขาได้ออกมาจากจุดที่เขากลัวนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
มัน มัน มันเป็นสิ่งที่จะท้าทายนะครับ
ค่ะ
ต้องใช้เวลาครับผม
ค่ะ ก็คือโดยรวมๆก็มีทั้ง การนำดนตรีนำศิลปะมาช่วยค่ะ
ใช่ศิลปะบำบัด แล้วก็ เอ่อ เรื่องการอาชีพ
ค่ะอืม
เราฝึกให้เขา
ค่ะ
ทำ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ ทำ เอ่อ อะไรต่างๆ เขาลงมือทำ
ค่ะ
เขาเห็นผลสำเร็จของงาน
อือฮึ
นะ เห็นชิ้นงานออกมา
ค่ะ อืม
แล้วสามารถที่จะต่อยอดไปจำหน่ายไปโปรโมตสินค้า มีรายได้กลับมา
ค่ะ
เขาก็มีความภาคภูมิใจ
อือฮึ
นะ มันก็ต่างๆ มันก็ฟื้นฟู
ค่ะ
ค่อยๆฟื้นขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
อ่า เติมขึ้นไปให้เต็มนะครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็คือเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าอยู่รายรอบตัวเรา แล้วก็หยิบจับนำมาใช้ประกอบกันเพื่อที่จะเสริมสร้างเขาค่ะดูแลให้เขาดีขึ้น
เออใช่ เสริมสร้างเขา ให้ ให้เขากลับคืนสู่สุขภาวะ คือภาวะที่เป็นสุขเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มนุษย์ทุกคนต้องการความสุขทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อ เราจะสังเกตได้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าเราดูตามสื่อต่างๆเนี่ย คนที่ป่วยเป็นโรคจิตเนี่ยไม่น้อยนะครับ บางที บางทีตัวเองไม่รู้นะ หรือคนรอบข้างไม่รู้ แต่ว่ามันฝังอยู่
ค่ะ
สักวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันจะแสดงออกมาแล้วมันจะเกิดความรุนแรง
ค่ะ
เพราะว่าบุคคลเหล่านั้นไม่ได้เข้าสู่ในการรักษา ไม่ ไม่ ไม่ได้เข้าสู่ในกระบวนการที่จะฟื้นฟูเขา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดความรุนแรงขึ้นถ้า
ค่ะ
ถ้าเราไม่
ค่ะ
ไม่ระแวดระวังนะครับ หรือว่า
ค่ะ
อ่า รักษาเขาครับ
เป็นข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็เห็นภาพตามที่คุณสุนทรได้เล่ามาเลยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วค่ะ รายการรวมใจเป็นหนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสุนทรอิ่มวัฒนามากๆเลยค่ะ ที่กรุณาเสียสละเวลานะคะ มาเล่าถึงสมาคมเสริมสร้างชีวิตที่มีข้อคิดมีแนวคิดดีๆนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจดีๆอย่างแรงกล้าที่จะช่วยกันพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมคนพิการทางด้านจิตเวชให้กลับมาอยู่ในสังคมร่วมกับพวกเราอย่างมีความสุขค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้ฟังและก็ผู้ดำเนินรายการด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปิดท้ายรายการกันด้วยธรรมะจากพระไพศาลวิสาโลค่ะ การทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นเป็นหน้าที่ของเรา ส่วนคนที่เราช่วยนั้นจะเห็นคุณค่าของเราหรือไม่ เป็นเรื่องของเขา ก่อนลาจากกันไปค่ะ คุณผู้ฟังที่รักคะ หากต้องการเขียนจดหมายแนะนำติชมรายการ ก็สามารถส่งมาได้ที่รายการรวมใจเป็นหนึ่ง ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ หรือจะมาทักทายกันทาง Facebook นะคะ พิมพ์คำว่ารวมใจเป็นหนึ่งที่ช่องค้นหาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้สนับสนุนรายการค่ะ และอย่าลืมนะคะ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า สายด่วนคนพิการ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สายด่วนด้านการศึกษาค่ะ เดี๋ยวเรามาลากันด้วยเพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงความลับของความจริง เสียงร้องของคุณกนกพรตรีครุฑพันธ์ จากอัลบั้ม Human Station ซีซั่นแรกค่ะ อำนวยการผลิตโดยเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สายฝน โรยรินใจบกบินล่องลอย หยาดน้ำหยดน้อยโปรยลงมาจากไหน ปลายเส้นขอบฟ้าสิ้นสุดตรงที่ใด คำถามหลากหลายที่มันเกิดกับฉัน ไม่อาจจะรู้ ไม่อาจแน่ใจ เหตุใด ที่ต้องหวั่นไหว อยู่อย่างนั้น อาจเป็นแค่เพียงคำถาม ที่ไม่ต้องการคำตอบใดๆอาจเป็นแค่ความสงสัย อยู่ในใจฉันมานานนานเป็นความลับของความจริงซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน จากวันที่มีเธอนั้นผ่านเข้ามา เห็นฟ้าคราใดใจก็เห็นภาพเธอ แอบเพ้อเมื่อฝันคืนละวันผ่านไป คำถามเหล่านี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ เธอรู้สึกไหม เหมือนที่ เกิดกับฉัน ไม่อาจจะรู้ ไม่อาจแน่ใจ เหตุใด ที่ต้องหวั่นไหว อยู่อย่างนั้น อาจเป็นแค่เพียงคำถาม ที่ไม่ต้องการคำตอบใดๆอาจเป็นแค่ความสงสัย อยู่ในใจฉันมาเนิ่นนานเป็นความลับของความจริงซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน จากวันที่มีเธอนั้นผ่านเข้ามา สิ่งที่รู้ สิ่งที่เป็นเห็นในใจอยู่ แต่ไม่คิดไม่เคยเลี้ยวมอง ทิ้งเอาไว้ ข้างในหัวใจคงอยู่ เนิ่นนาน อาจเป็นแค่เพียงคำถาม ที่ไม่ต้องการคำตอบใดๆอาจเป็นแค่ความสงสัย อยู่ในใจฉันมาเนิ่นนานเป็นความลับของความจริงซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน จากวันที่มีเธอนั้น อาจเป็นแค่เพียงคำถาม ที่ไม่ต้องการคำตอบใดๆอาจเป็นแค่ความสงสัย อยู่ในใจฉันมาเนิ่นนานเป็นความลับของความจริงซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน จากวันที่มีเธอนั้นผ่าน เข้ามา